ผญามหาชอร์ชุดที่ 1 สบายดีมีความสุขครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน และก็สวัสดีท่านที่ฮักในผญาภาษาอีสานทุกท่านทุกคน ก็กลับมาพบมาพ้อกับกับผมมหาชออีกแล้ว กับผมมหาชอก็ขอขอบบุญขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรับชมมาโดยตลอด หากแม่นว่าฟังแล้วถึกเอิกถึกใจ ก็อย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับผมมหาชอแน่กับผมมหาชอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ครับผม เอาละมาพบมาพ้อกันแล้วเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากับผมมหาชอกับสีน้ำพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านเข้าไปพบไปพ้อกับผญาผ้ามวลบทที่หนึ่งกันเลยครับ ขั้นบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกล ขั้นบ่ไปหาเลี้ยนบ่ห่อนมีความหู ขั้นว่าเฮียนมาแล้วบ่ทำตามจักยาง ความหูมีทอฟ้าสิเป็นบ้าทอแผ่นดิน พญาในบ่นี้เพิ่นก็เว้าถึงว่าคนเฮานั่นให้ออกจากบ้านแน่ คือจังเพิ่นเว้าไว้เนาะชายใดไม่เที่ยวไปทั่วแคว้นแดนไพรก็ไม่อาจประสบพบสุข เพิ่นบ่ให้อยู่แต่เหย้าเน่าอยู่แต่เฮือน ออกไปเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นแน่เห็นบ้านเห็นเมืองน้ำเพิ่นแน่ เป็นการเปิดโลกทัศน์เปิดวิสัยทัศน์ให้กับตัวเองมันสิได้เห็นแล้วก็นำมาเปรียบมาเทียบอันใดที่เพิ่นเด่นอันใดที่เฮาด้อยอันใดที่เพิ่นด้อยอันใดเฮาเด่น อันใดดีเฮาก็เอาน้ำเพิ่นมาปรับมาปรุงมาพัฒนาตนเอง มันก็สิเกิดการกระจายพัฒนาออกไป เรื่องการศึกษาเรียนวิชาความรู้เฮาก็ต้องออกไปแสวงหาความรู้ตามที่เฮามักตามที่เฮาอยากเรียนซึ่งสถานศึกษาต่างๆนั่นก็กระจายกันอยู่ในบ่อนต่างๆ ทั้งต่างจังหวัดและก็ในส่วนกลางของประเทศหรือแม้นว่าแต่ต่างประเทศก็สุดแท้แต่ศักยภาพของแต่ละคนแต่ละท่านเนาะ และก็เมื่อได้ร่ำได้เรียนสำเร็จเสร็จสิ้นมาแล้ว คันบ่นำมาใส่คือบ่นำความรู้มาใส่มาก่อให้เกิดประโยชน์หรือว่ามาปฏิบัติตามมันก็หมดความหมายเสียดายเวลาเวลาและก็เสียดายทรัพย์สินเงินตาที่ทุ่มลงไปเทลงไปในการเรียนการอ่าน ฉะนั้นผญาเพิ่นจังเว้าไว้ว่า คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกล คันบ่ไปหาเฮียนบ่ห่อนมีความหู คันว่าเฮียนมาแล้วบ่ทำตามจักอย่าง ความหูมีทอฟ้าสิเป็นบ้าทอแผ่นดินนั่นแล้ว ซื่อว่าคนนี้นั่นคันบ่หำเฮียนศึกษา เกิดขึ้นมาเป็นคนสัวดีบ่มีหู เป็นคนปึกคนปูบ่แหลมคมค้ำคอง มีแต่ข้องนางท่าผลาอยู่ห่อนสิเป็นสั่นบ่ ผญาในบทนี้เพิ่นก็เว้าถึงว่า ขึ้นชื่อว่าคนคนนี้ถ้าบ่ได้เล่าได้เรียนบ่ได้ศึกษาหาความรู้ก็สิเป็นคนโง่บ่ฉลาดปราดเปรียวทอผู้อื่นเขา บางที่อาจสิบ่ฮู้ว่าสิ่งใดผิดสิ่งใดถูกสิ่งใดควรสิ่งใดบ่ควร เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปตามสัญชาตญาณบ่มีการใช้สติปัญญาเพราะว่าขาดการเรียนการรู้ก็สิเฮ็ดให้โอกาสดีๆนี่พลาดไป การดำเนินชีวิตก็บ่สามารถรับประกันได้ว่าสิประสบความสำเร็จในชีวิตได้หรือบ่ คันขาดการศึกษาหาความรู้โอกาสได้ทำงานดีๆมีความมั่นคงในชีวิตก็อาจสิบ่ได้บ่มีคือผู้อื่นคนอื่นเขาเพราะว่างานการต่างๆเขาก็รับสมัครเอาตามสาขาวิชาชีพ ก็บ่ได้ว่าในโลกนี้ราชการงานเมืองสิเป็นอาชีพวิเศษ บางที่อาจสิบ่ได้ร่ำได้รวยคือพวกพ่อค้านักธุรกิจ เพียงแต่งานราชการค่อนข้างที่สิมีความมั่นคงและก็มีสวัสดิการต่างๆเท่านั้นละ ส่วนสิว่าได้งานเบาสบายนั่นบ่แม่นบ่มีล่ะครับ อาจสิบ่ได้ใส่แห้งกายแบกหามแต่ว่าใส่สมองสองมือหลายใส่ความอดทนอยู่ภายใต้ระเบียบวินัยจรรยาบรรณในวิชาชีพ เฮ็ดตามใจหรือทำโดยพลการบ่ได้ ข้าราชการทำงานให้พระราชาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนรับใช้ประชาชน แต่ก็มีบางคนที่เฮ็ดโตออกไปเป็นนายประชาชน มันบ่แม่นบ่ถูกล่ะครับพี่น้อง อันนี้ผญาเพิ่นจังเว้าไว้ว่า ซื่อว่าคนนี่นั่นคันบ่หำเฮียนศึกษา เกิดขึ้นมาเป็นคนสัวดีบ่มีหู เป็นคนปึกคนปูบ่แหลมคมค้ำคอง มีแต่ข้องนางท่าผลาอยู่ห่อนสิเป็นสั่นบ่ อันว่าการศึกษาหาความหูเพียรทำอย่าได้ขาด มันสิขาดลาดลมตอนเจ้าเข้าเหตุการณ์ เจ้าอย่าได้ขี่ข้านการงานให้ดุมัน เพียรขยันสืบสร้างทางเจ้าหากสิเฮืองนั่นแล้ว ผญาในบทนี้เพิ่นก็เว้าถึงว่า การศึกษาหาความรู้ให้เพียรพยายามหาความรู้ใส่โตอยู่ตลอดเวลาอย่าให้ขาด ถึงแม้นว่าสิเฮียนจบมาแล้ว จนได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งการงานละก็ตาม เฮ็ดงานประเภทใดฝ่ายใดแผนกใดก็ให้ศึกษาหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการงานของตัวเจ้าของหั่นละ โลกเปลี่ยนแปลงวันเวลาเปลี่ยนไป วิทยาการใหม่ๆเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเฮาก็ต้องเป็นผู้ฮู้ทัน เอาเหตุการณ์พัฒนาตนพัฒนางานอยู่ตลอด อาชีพใดงานใดหรือต่อให้เป็นงานส่วนตัวก็ต้องดุต้องมันขยันขันแข็งอย่าขี้เกียจขี้คร้าน ความเพียรพยายามนี่ละสิเฮ็ดให้เฮาได้พบได้พ้อกับความสุขในการทำงานความสำเร็จในการทำงาน สิได้คำชมเชยจากหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานหรือจากผู้ไปรับใช้บริการนั้นๆก็คือประชาชนเจ้าของประเทศนั่นล่ะครับพี่น้อง อันนี้พญาเพิ่นจังเว้าไว้ว่า อันว่าการศึกษาหาความรู้เพียรทำอย่าได้ขาด มันสิขาดลาดลมตอนเจ้าเข้าเหตุการณ์ เจ้าอย่าได้ขี้ข้านการงานให้ดุมันเพียรขยันสืบสร้างทางเจ้าหากสิเฮืองนั่นแล้ว เฮ็ดหยังควรเฮ็ดแท้ปากว่ามือไป หัวใจจริงจังคิดเบิ่งการไก่ก้าว คันเท้าใหญ่คือมอนกินนอนเน่าแซบ แลบลิ้นค่อยแต่ท่าทางชีวิตข้างหน้าบ่มีได้ดอกอยู่ดี พญาในบทนี้เพิ่นก็บอกว่า เฮ็ดหยังก็ให้เฮ็ดจริงเฮ็ดจังตั้งใจแล้วก็แบบปากว่ามือไป ก็คือเว้าแล้วก็เฮ็ดโลดทำโลดลงมือเฮ็ดลงมือทำเลยมันจังสิปรากฏผลงาน บ่แม่นทำบ่แม่นเฮ็ดแต่ปากบอกว่าสิเฮ็ดนั่นทำนี่แต่บ่ลงมือปฏิบัติการจักเทื่อเฮ็ดหยังทำหยังมีแต่ว่าบ่ยากบ่ยากดอกบอกว่าอยู่ในหัวนี่ล่ะ บัดใดก็บอกแต่ว่าอยู่ในหัวอยู่ในหัว บาดถึงข้าวโตตายหัวก็เลยพ้อยหายไปนำกัน ผลงานเชิงประจักษ์ก็เลยบ่มีปรากฏ ฉะนั้น เว้าแล้วพูดแล้วก็ต้องเฮ็ดต้องทำเลย และก็เฮ็ดด้วยความจริงจังจริงใจกงไปกงมาเป็นผู้มีโลกทัศน์และก็มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ถ้าสิเฮ็ดงานแบบเยาะๆแยะๆหรือสำนวนไทยโบราณเพิ่นมักเว้ามักว่ากันว่าเฮ็ดงานแบบเช้าชามเย็นชามเฮ็ดแบบสบายๆตามสไตล์ของเจ้าของ คนพวกนี้อย่าได้หวังความเจริญก้าวหน้า เผลอๆก็อาจสิกระเด็นตกจากเก้าอี้โดยเฉพาะปัจจุบันวันนี้ประชาชนโดยทั่วไปคนไทยยุคใหม่เขาหู้ท่านเขาบ่ย่านเจ้าย่านนายแล้วเจ้านายต่างๆต่างหากล่ะย่านเขาถ้าหากว่านายผิดนะ โดยเฉพาะสื่อโซเชียลต่างๆเป็นหลักฐานมัดโตผู้กระทำผิดเฮ็ดผิดได้อย่างดีเลยแบบว่าบ่มีอุทธรณ์กันเลยล่ะครับพี่น้อง ระวังเด้ออยู่ไกลๆเขาก็ซูมเอาภาพได้โดยสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเท่านั้น อันนี้พญาเพิ่นจังเว้าไว้ว่า เฮ็ดหยังควรเฮ็ดแท้ปากว่ามือไป หัวใจจริงจังคิดเบิ่งการไกลก้าว ขั้นเท้าใหญ่คือม่อนกินนอนเน่าแซบ แลบลิ้นค่อยแต่ท่าทางชีวิตข้างหน้าบ่มีได้อยู่ดีครับพี่น้อง นักปราชญ์มีความหูสิฟู่ฟู่เว้าอวด แห่งแก่กะแห่งก้มเสมอเข่าอยู่หน้า อันราคาโตนั่นโตติบ่หอนของ ให้หมู่พงพี่น้องติให้จังคอยคือ พญาในพนี้เพิ่นก็เว้าถึงว่าเป็นนักปราชญ์ฉลาดล้ำมีความหูเป็นคนเก่งกะยาองค์หลายยาทาใหญ่หลายหรือว่าเย่อหยิ่งจองหองนะ เป็นผู้หู้แห่งต้องนอบน้อมถ่อมตนบ่ต้องอวดต้องกล้าอวดเก่งให้เป็นแบบคมในฝักแล้วค่อยซักออกมาใส่เมื่อย่ามจำเป็น กรณีนี้เพิ่นบอกให้เบิ่งต้นเข่าอยู่ในหน้าเป็นตัวอย่างต้นเข่าแห่งแก่แห่งมีประโยชน์แห่งมีความหมายต้นเข่าแห่งแก่แห่งกลมพญาเพิ่นก็บอกให้คนเฮาเบิ่งแล้วก็ยึดเอาต้นเข่าเป็นตัวอย่างในกรณีการติการชมตัวเองนั่น มันบ่แม่นเป็นการสมควรหรือว่าเชื่อถือได้ดอก ต้องให้ผู้อื่นคนอื่นอย่างเช่นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเป็นต้นให้ติให้ชมเตือนให้จังสิคือจังสิแมนจังสิเชื่อถือได้ครับพี่น้อง อันนี้พญาเพิ่นก็จังเว้าไว้ว่า นักปราชญ์มีความหูสิฟูฟู่เว้าอวด แห่งแก่กะแห่งก้มเสมอเข่าอยู่หน้า อันราคาโตนั่นโตติบ่หอนของ ให้หมู่พงพี่น้องติให้จังคอยคือครับพี่น้อง คนผู้มีทรัพย์น้อยค่อยจ่ายแต่แนวเปลือง เบื้องคนมีกำลังน้อยเดียวมักขันท่า คนบ่มีวิชาความหูสู้ซี่อวดฉลาด มาดทั้งสามทานีขั้นบ่บากับแม่นเมา ผญาในบทนี้เพิ่นก็บอกว่า คนผู้บ่ค่อยมีเงินมีคำนั่นก็มักสิใส่จ่ายหรือว่าใส่เงินเกินตัวหรือจับจ่ายใช้สอยของสิ้นเปลืองเงินคำหลาย อีกพวกหนึ่งเพิ่นบอกว่าพวกที่มีกำลังน้อยก็มักขันท่ากล้าพนันประมาณนั้น ยกตัวอย่างอย่างเช่นกำลังกายน้อยแต่ว่าอวดเบ่งอวดเก่งอวดกล้าเกินตัวบ่เบิ่งเงาหัวเจ้าของหรือว่าพวกมีกำลังทรัพย์น้อยแต่ว่าอวดแข่งกับการพนันจังสี่เป็นต้น และอีกพวกหนึ่งในผญาที่เพิ่นเว้าว่าพวกคนบ่มีความรู้แต่ว่าอวดฉลาดปราดเปรื่องทุกเรื่องทุกอันเพื่อเป็นการปกปิดปมด้อยความรู้น้อยของตัวเองไว้ คนสามพวกสามแบบนี้เป็นการประพฤติบ่ถูกบ่ดีบ่ต้องอย่าได้เอาเป็นตัวอย่าง ผู้เพิ่นแต่งผญาเพิ่นก็จังได้บอกไว้ว่า ขั้นไผเป็นจังสามแบบนี้ขั้นบ่บ้าก็เมาล่ะครับพี่น้องผญาเพิ่นจังว่า คนผู้มีทรัพย์น้อยค่อยจ่ายแต่แนวเปลือง เบื้องคนมีกำลังน้อยเดียวมักขันท่า คนบ่มีวิชาความหูสู้ซี่อวดฉลาด มาดทั้งสามทานี่ขั้นบ่บ้ากะแม่นเมาครับพี่น้อง ซื่อว่าเป็นคนนั่นให้ธรรมเนียมน้ำเตา มันหักเมียนไข่ไว้ดีแล้วจังคอยหนี ยามเมื่อลี่ล่าใหญ่แปลงโสมให้มั่นคอง อย่าได้เป็นดังเสื้อสนี่เต้นควงไป ผญาในบทนี้เพิ่นก็บอกว่า คนเฮานั่นให้เอาตัวอย่างแบบเต่า คือเต่านั่นก่อนมันที่สิหนีไปเต่าเขาก็สิเมียนสิกบฝังไข่เขาไว้เป็นอย่างดี เพิ่นจังได้มีสำนวนคำเว้าโดยเอาเต่ามาเป็นบุคลาธิฐานว่าเต่าใหญ่ไข่กลบ คนเฮาผู้ลังคนก็เป็นคนบ่ค่อยมีระเบียบบ่มีวินัยเครื่องใช้ของสอยสะซ้ายยายยัง หม่องอยู่หรือว่าเฮือนหกคือจังห้างหนู อาจสิเป็นเพราะว่าราชการหรืองานยุ่งโดยเฉพาะพวกที่เพิ่นเดินทางไกลไปทำงานจากบ้านไปที่ทำงานขาละประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตรหรือว่าเป็นร้อยกิโลเมตรนั่งรถโดยสารประจำทางเป็นชั่วโมงชั่วโมงตื่นเช้ามาก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าอาบน้ำแต่งตัวออกมารอรถโดยสารประจำทาง พอถึงปลายทางแล้วก็ต้องต่อรถสองแถวขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างแน่ไปถึงที่ทำงานก็พอดีแปดโมงหรือว่าเก้าโมง บางเทื่อบางที่รถติดเนาะ ที่นี่ตอนขากลับเลิกงานประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าสี่โมงห้าโมงแลง ออกมาล่อรถโดยสารประจำทางกว่าสิได้กลับมาถึงบ้านถึงซองกับปาเข้าไป สิบแปดนาฬิกา สิบเก้านาฬิกาเป็นทุ่ม ก่อนเข้าบ้านก็ต้องแวะตลาดซื้อแกงถุงข้าวถุงก่อนเข้าบ้านกินข้าวอาบน้ำ สามสี่ ทุ่มก็เข้านอนตื่นตอนตีสี่ตีห้าเป็นจังซี่อยู่ทุกมื้อทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์บางที่ก็อาจสิมีวันเสาร์ไปนำก็ได้ เวลาสิเข้าห้องน้ำก็ยังแทบสิบ่มีเลยเห็นพวกเพิ่นเที่ยวทำงานนี่ก็มักสิมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบขับถ่ายทั้งหนักทั้งเบาหลายคนคือกันครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็บ่มีเวลามาเป็นแบบเตา คันไผมีเวลาก็เฮ็ดไปนะครับพี่น้องคือจังพญาเพิ่นว่านั่นแหละ ซื่อว่าเป็นคนนั้นให้ธรรมเนียมน้ำเตา มันหักเมียนไข่ไว้ดีแล้วจังคอยหนี ยามเบอรี่ล่าย่ายแปลงโฉมให้มั่นคง ยาได้เป็นดังเสือสนี่เต้นควงไป ยาสุไลเสียถิ่มพงพันพี่น้องเก่า ยาสุไลเผาเสือเมื่อย่องเพิ่นว่าดี ยาสุไลเสียถิ่มทางเฮาเคยท้อง ยาสละพี่น้องหนีไปย่องผู้อื่นดี สุภาษิตสำนวนไทยของเฮาพ่อที่สิเข้ากับพญานี่ได้ก็คือที่เพิ่นว่าเห็นขี้ดีกว่าไส้ คันแม่นไผเป็นแนวนี้พอเห็นขี้ดีกว่าไส้แล้วก็เลยสาวใส่ให้กากินมันก็หวานข้อกาไปเลยแล้วนะเนาะพี่น้อง พี่น้องเฮาผู้เกี่ยวข้องทางสายเลือดจังใดจังใดเลือดมันก็ข้นกว่าน้ำอยู่แล้ว ผู้อื่นก็คือผู้อื่นวันยังค่ำ พี่น้องเคยอยู่นำกันมาเป็นหลายสิบปีกินข้าวหม้อเดียวกันหวดเดียวกันมีความผูกพันทางสายเลือด คันบ่แม่นพวกใจวิปริตผิดมนุษย์มนามันก็ฆ่ากันบ่ลงดอกนอกจากพวกเดรัจฉานสิงอยู่ในโตหรือว่ามีกรรมต่อกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน คนอยู่นำกันมันก็อาจสิมีแน่มีผิดมีพลาดมีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้แต่บ่แม่นพ่อเครียดแค้นซิ่งสร้างกันแล้วก็สิไปย่องย่อผู้อื่นว่าดีถิ่มพี่ถิ่มน้อง ผู้อื่นเขาก็อาจสิดีเฉพาะตอนดีกันถ้าถึงตอนเครียดสร้างกันมันก็สิบ่กว่าพี่กว่าน้องบ่ฆ่ากันได้นะเพราะว่ามันบ่แม่นสายเลือดเดียวกัน ให้คิดให้อ่านเอาให้ดีเด้อพี่น้อง อันนี้พญาเพิ่นจังเว้าจังเตือนไว้ว่า ยาสุไลเสียถิ่มพงพันพี่น้องเก่า ยาสุละเผาเสือเมื่อย่องว่าเพิ่นดี ยาสุไลเสียถิ่มทางเฮาเคยท้อง ยาสละพี่น้องหนีไปย่องผู้อื่นดีครับ อันอ้อยตาลหวานลิ้นบ่พ่อเมื่อย่ามโมง หน่อยกะเหยหายจางจืดเลยลืมจ้อย ส่วนคำหวานคำเว้าหวานหูบ่หูเบื่อ หวานเจาะใจบ่แล้วหลายมือจืดบ่เป็น ผญาในบทนี้กะเข้ากันพอดีกับบทก่อนของเฮาที่เพิ่นว่า อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ถึงเจ็บอื่นหมื่นแสนก็แคลนคลาย เจ็บจนตายก็เพราะเหน็บให้เจ็บใจ ก็เป็นเรื่องของอิทธิพลของคำเว้า คำเว้าหรือว่าคำพูดนี่ก็คือเพิ่นบอกหั่นล่ะว่า เว้าให้คนฮักก็ได้เว้าให้คนซังก็ได้ เว้าให้คนถือกันก็ได้เว้าให้คนผิดกันก็ได้ เว้าให้คนเป็นให้คนตายก็ได้เว้าให้คนกล้าให้คนกลัวเว้าให้คนสู้เว้าให้คนถอย สารพัดสารเพที่คำเว้าที่สิดลบันดาลให้เป็นไป ฉะนั้น การใส่ปากใส่ภาษาก็ต้องให้ใส่ถูกต้องเหมาะสม ถ้าบ่ควรเว้าก็บ่ต้องเว้า คือจังเพิ่นเว้าว่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง เพราะว่าคนเฮานั่นสิได้ดีก็เพราะปากสิเสียคนก็เพราะปาก เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ ฉะนั้นพญาเพิ่นก็จังได้เว้าได้เตือนไว้ว่า อันอ้อยตาลหวานลิ้นบ่พ่อเมื่อยามโมง หน่อยกะเหยหายจางจืดเลยลืมจ้อย ส่วนว่าหวานคำเว้าหวานหูบ่หูเบื่อ หวานเจาะใจบ่แล้วหลายมือจืดบ่เป็นครับพี่น้อง ไผผู้บ่มีศีลห้าสิกขาเดียวบ่ตั้งต่อ พ่อแต่มีรูปร่างให้เขาเอิ้นว่าคน แต่ว่าภายในตนนั้นแฝงม่านยักษ์ใหญ่ เกิดมาขวางแผ่นฟ้าหนาพื้นแผ่นดิน พญาในบทนี้เพิ่นก็เว้าถึงว่าผู้ที่บ่มีศีลหรือว่าศีลห้าบ่มีแม้แต่จักโต คำว่าบ่มีก็คือผิดศีลทุกข้อศีลขาดทุกข้อ กะทอว่ามีเพียงรูปร่างหน้าตาแขนขาเป็นคนเท่านั้น ก็คือที่ผ่านมาแล้วแล้วมากับผมได้นำเสนอไปแล้วเกี่ยวกับการแบ่งระหว่างคนกับสัตว์โดยใช้ศีลห้าข้อหรือว่าเบญจศีลนี่ละเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์ในการแบ่ง ขออนุญาตทบทวนอีกที่หนึ่งเด้อพี่น้องเพื่อผู้เพิ่นบ่ทันได้ฟังสิได้ฮู้เรื่องเล่าข่าวก่อนเนาะ เพิ่นบอกว่าการแบ่งระหว่างคนกับสัตว์นั่นใช้ศีลห้า คือมีศีลห้าข้อนี่คันแม่นว่าผู้ใดมีห้าข้อครบความเป็นคนก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มความเป็นสัตว์บ่มีหรือว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อมาคันแม่นว่าศีลห้าข้อนี่มีเพียงสี่ข้อ ความเป็นคนก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเป็นสัตว์ก็เริ่มมีมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คันไผมีศีลเพียงสามข้อความเป็นคนก็เหลืออยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความเป็นสัตว์ก็เพิ่มมาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คันแม่นไผมีศีลเพียงสองข้อความเป็นคนก็เหลืออยู่เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเป็นสัตว์ก็เพิ่มมาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ คันแม่นไผมีศีลข้อเดียวความเป็นคนก็มีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเป็นสัตว์ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่นี่ถ้าไผบ่มีศีลจักข้อเลยความเป็นคนเบิดไปแล้วมีค่าทอกับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ความเป็นสัตว์ก็เต็มที่บริบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือโตกำหนดกฎเกณฑ์ ทุกคนเฮาก็สามารถตรวจสอบเบิ่งเจ้าของเองเบิ่งว่าในศีลห้าข้อนั้น ก็คือ หนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ สอง ห้ามลักทรัพย์ สาม ห้ามประพฤติผิดทางกาม สี่ ห้ามเว้าจาโกหกโป้ปดมดเท็จ ห้า ห้ามดื่มสุราเมรัยสุรายาเสพติดนี่ห้าข้อนี่เฮาก็มาเทียบมาเทียมเบิ่งตามสัดส่วนนี่เนาะ เทียบได้โดยใจเป็นกลางนะครับบ่ต้องเข้าข้างตัวเอง บ่มีไผฮู้นำเฮาดอกนอกจากเฮาฮู้เฮาคนเดียวเท่านั้น ขั้นข้อใดเฮาขาดเฮาบกพร่องไปเฮาก็สามารถที่สิสมาทานเอาใหม่ตั้งใจใหม่ปฏิบัติใหม่ บ่แม่นว่าโอ้ยมันขาดแล้วก็ให้มันขาดไปเอาไว้เฉพาะที่ข้อที่มันยั่ง แบบนี้มันก็บ่แม่นแนวปานใดครับพี่น้องเป็นการเข้าใจผิด ศีลขาดก็ต่อใหม่ตั้งใจใหม่เริ่มจากมื้อนี้วันนี้เวลานี้ไปข้างหน้าส่วนที่ผ่านมาแล้วก็แล้วไปเพราะว่าเฮาบ่สามารถกลับไปแก้ไขอีหยังได้แล้ว เฮาผิดศีลมาเฮาทำผิดมาเฮาก็ต้องยอมรับโทษ อย่างเช่นผิดศีลข้อที่หนึ่งปาณาติบาตไปฆ่าคนมาจังสี่ สิสมาทานศีลใหม่รับศีลใหม่เพื่อให้พ้นผิดมันก็บ่แม่นผ่านมาก็ต้องรับโทษานุโทษไปตามกรรม ส่วนสมาทานใหม่จากนี้เป็นต้นไปเมื่อหน้านั้น ขั้นศีลเฮาบ่ขาดบ่บกบ่พร่องเฮาก็ได้อานิสงส์ของศีลไปเต็มๆเลยล่ะครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นบอกว่าคนดีชอบแก้ไข ส่วนคนอะไรชอบแก้ตัวครับพี่น้อง อันนี้พญาเพิ่นจังว่าไผผู้บ่มีศีลห้าสิกขาเดียวบ่ตั้งต่อ พ่อแต่มีรูปร่างให้เขาเอิ้นว่าคน แต่ว่าภายในตนนั้นแฝงม่านยักษ์ใหญ่ เกิดมาขวางแผ่นฟ้าหนาพื้นแผ่นดินครับพี่น้อง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พญาที่กับผมมหาชอร์นำมาเสนอในมือนี้เวลาเมดเมดเวลาแล้วครับ กับผมมหาชอร์ก็ขอ อนุญาตนำพญาผ้ามวลอำลาผ้าจากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักไปเพียงเท่านี้ก่อน ก็อย่าลืมเด้อถ้าหากแม่นว่าฟังแล้วถึกเอิกถึกใจกับคลิปนี้พญานี่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมมหาชอร์แน่กับผมมหาชอร์ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ครับผม เอาละมาพบพ้อกันใหม่ในโอกาสต่อไปคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้กับผม Mahachore ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีความสุขทุกท่านครับผม